สวัสดีครับ ก็หายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับรถชน ก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนะครับ คนนะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ รถก็พังนิดหน่อยครับ ก็เสียค่าซ่อมกันไปครับ ดีครับที่คนไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปครับ ส่วนน้องนะครับ ก็มือถือพังพอดีครับช่วงนี้ ก็เลยต้องมาใช้คอมนะครับในการเรียนครับ ส่วนเพื่อนนะครับ ก็ฝากมาเล่น ฝากให้เล่นนะครับ2 ID ครับ ก็ต้องเล่นให้เพื่อนครับ เห็นดูครับ เพราะว่ามาปรึกษาบ่อยครับ วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมนิวเข้ามานะครับ เป็นกิจกรรมนิวเคลียร์ครับ ในโหมดนิวเคลียร์นะครับ ก็มี quest ด้วยนะครับ มี quest รายวันนะครับ ใน quest นะครับก็มีเกี่ยวกับ ลงโหมดนิวเคลียร์ครับ โหมด battle แล้วก็สุ่ม rune หมุนลอตโต้ครับ แล้วก็ใช้ diamond ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนมากนะครับ ก็เป็นการชนะนะครับ โหมดนิวเคลียร์ครับจะส่วนมากครับ ก็มีจำนวนรอบนะครับ ส่วนอันนี้ครับชนะโหมดขุดก็เป็นการลงนิวเคลียร์กับกิลนะครับ ชนะ2รอบนะครับ สุ่มลอตโต้ครับ ก็สุ่มลอตโต้สมบัติครับ สุ่ม rune โกครับ อันนี้ชนะโหมด battle ทั่วไปครับ อันนี้น่าจะเป็นการลงดันนะครับ ลงดันกับเพื่อน1รอบครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน quest เราไปดูในส่วนของการแลกไอเทมนะครับ ในการแลกไอเทมนะครับ ก็มีครับกุญแจเงินครับ กุญแจทอง ทองครับ คริสตัล หินเลเวล1ครับแฟตดากอน ชิปพลังงาน ฝึกฝนนักขี่ครับ แล้วก็ทองครับ ถ้าถามผมว่าเลือกอันไหนครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆครับว่าขาดอันไหนเยอะครับ ขาดอันไหนก็แลกอันนั้นนะครับ ส่วนตอนนี้ครับ ตัวผมครับขาดทองเยอะมากครับ เพราะว่าต้องใช้ทองครับ เพราะอัปเดตใหม่ต้องใช้ทองเยอะขึ้นครับ แต่ก็แลกมาด้วยการอัปเกรดแบบ 100% นะครับ ในโหมดนิวนะครับ ก็มีให้เล่นแค่2เวลานะครับ เวลาตอนเที่ยงครับกับตอนค่ำครับ ตอนเที่ยงนะครับ ขอพูดเป็นเวลาบ้านเราแล้วกันนะครับ ก็เป็นเวลา 11.00 ครับ ถึง 13.00 อีกเวลาหนึ่งครับ 18.00 ถึง 21.00 ครับ ในนี้นะครับเป็นเวลาในเกมครับ ซึ่งในเกมกับบ้านเรานะครับ ห่างกัน1ชั่วโมงนะครับ ในโหมดนิวเคลียร์นะครับ ก็เล่นเหมือนแบทเลยครับ ไม่ต่างอะไรจากแบทครับ แต่แค่เล่นแบบ 2-2 นะครับ หากเราอยากได้นิวเคลียร์ครับ เราต้องทิ้งไอเทม1ชิ้นนะครับ เพื่อสุ่มหานิวเคลียร์ครับ ก็มีโอกาสเยอะนะครับในการหานิวเคลียร์ครับ หรือนิวเคลียร์จะมานะครับ ข้อควรระวังนะครับ ในโหมดนี้นะครับ ไม่แนะนำให้กดออกนะครับ เพราะว่าโดนหักคะแนนนะครับ โดนหักเครดิตครับ ในส่วนของเรื่องอาวุธนะครับ อาวุธที่แนะนำครับ ก็มีครับนี่ครับปืนลูน่าครับ คาถาน้ำแข็งครับปืนจอยครับ มังกรก็โอเคอยู่นะครับ อาวุธที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นปืนดาวแล้วครับ ส่วนอาวุธสุดยอดครับ ก็มีที่แนะนำนะครับ ที่ปนป่วนครับ มีประทัดครับห้ามขุด แมวครับ บินแล้วล่องหนนะครับ ไม้ดูดซ่วมครับ ขุด แต่ขุดยากสักหน่อยครับ เป็นแมปใหญ่ครับ ก็พื้นที่มีค่อนข้างเยอะนะครับ อะไรอีก อันนี้ก็แนะนำครับ ไผ่โบราณครับ โดนก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าโดนยิงบ่อยๆ ก็มีโอกาสกระเด็นนะครับ เวลาใช้นิวนะครับ ก็ทำให้ไม่โดนหลุมนะครับ แจ็คบอต้าครับ ขุดค่อนข้างโอเคครับ หลุมกว้างขึ้นครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอาวุธครับ สัตว์เลี้ยงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ สัตว์ขี่ก็ ถ้าเน้น damage ครับ ม้าครับ เสือครับ ถ้าเน้นป้องกันครับ ก็มีแพนด้าครับ โอ้ตัวนี้ด้วยครับ เน้นพลังครับ ไบเกอร์ครับ เน้นป้องกันก็มีแพนด้าครับ หมีครับ แล้วก็กวางครับ พวกนี้จะเน้นพลังครับ เลื่อนด้วยครับ ก็สัตว์ม่วงทุกตัวดีหมดครับ แต่อยู่ที่เราใช้งานนะครับ อยู่ที่เราประยุกต์ในการใช้งานครับ ก็ส่วนของ โหมดนิวเคลียร์ก็มีประมาณนี้นะครับ